ในโลกที่ความรักเต็มไปด้วยการเล่นเกมและความไม่แน่นอน มีผู้หญิงเพียงบางคนเท่านั้น ที่ไม่ต้องใช้รูปร่างหน้าตาโดดเด่น ไม่ต้องอ้อนวอนหรือวิ่งไล่ตาม แต่กลับทำให้ผู้ชายหยุดมองใครไม่ได้ ผู้หญิงเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่ต้องทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร หรือเรียกร้องความสนใจ เพราะพวกเธอมีอาวุธลับที่ทรงพลังยิ่งกว่าทุกสิ่ง นั่นคือจิตวิทยาเงียบที่ถูกใช้ด้วยความแนบเนียน จนผู้ชายรู้ตัวอีกที ก็หลงรักไปแล้วแบบถอนตัวไม่ขึ้น ในบทความนี้คุณจะได้รู้ว่า ผู้หญิงฉลาดฉลาดเขาทำอะไรแบบไม่พูด แต่กลับส่งผลแบบรุนแรงต่อจิตใจของผู้ชายอย่างไร นี่คือ 12 จิตวิทยาลับ ที่คนมีสติและมีไหวพริบเท่านั้นที่ใช้ได้จริง 1. เงียบแต่สังเกตเก่ง ผู้หญิงที่ไม่พูดทุกอย่าง แต่สังเกตทุกอย่าง จะดูน่าค้นหากว่าผู้หญิงที่พูดทุกเรื่อง เธอรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรฟัง เธอจับจุดอารมณ์ของผู้ชายได้อย่างแม่นยำ รู้ว่าเขาชอบอะไร เกลียดอะไร โดยไม่ต้องถามตรงๆ การอ่านระหว่างบรรทัดคืออาวุธของเธอ 2. ทำให้เขารู้สึกเป็นฮีโร่โดยไม่ต้องอ้อน ผู้หญิงฉลาดไม่อ้อนแบบเด็กๆ แต่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เช่น ขอคำปรึกษาในจังหวะที่เหมาะ แกล้งขอความช่วยเหลือเล็กน้อย แค่ให้เขารู้สึกได้ว่า เขามีประโยชน์กับชีวิตเธอมากแค่ไหน 3. ใช้จังหวะหายตัวอย่างมีกลยุทธ์ เธอรู้ว่าคิดถึงต้องมีก่อนติดต่อ เธอไม่อยู่ในสายตาตลอดเวลา ไม่ตอบแชททันทีทุกครั้ง แต่ไม่ใช่เล่นเกมนะ มันคือการใช้ระยะห่างสร้างแรงดึงดูด 4. ไม่เปิดไพ่ทั้งหมดในครั้งเดียว ผู้หญิงฉลาดจะไม่เล่าอดีตทั้งหมด หรือเผยความรู้สึกทั้งหมดในครั้งแรก เพราะเธอรู้ว่าความลึกลับสร้างแรงดึงดูด และเธอควบคุมเกมอารมณ์โดยปล่อยข้อมูลทีละนิด 5. เข้าใจศิลปะการชมแบบแฝงอำนาจ เธอชมผู้ชายในสิ่งที่เขาภูมิใจ ไม่ใช่ในสิ่งที่คนทั่วไปชม เช่น ความคิด ความเฉียบคม ไม่ใช่แค่หน้าตาหรือเงินทอง การชมแบบนี้ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เธอมองเขาเป็นตัวตน ไม่ใช่เปลือกนอก 6. มีชีวิตของตัวเองเสมอ ผู้หญิงฉลาดไม่ทำตัวเป็นเงาของผู้ชาย ไม่รอแค่เขาตอบแชท ไม่อิงกับชีวิตเขาตลอดเวลา เธอมีกิจกรรม งานอดิเรก และโลกส่วนตัวของตัวเอง นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเธอ ไม่ใช่เธอเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเขา 7. ไม่บ่นแต่เปลี่ยนพฤติกรรมให้เขารู้สึกผิด เธอรู้ว่าคำบ่นไม่เคยเปลี่ยนใครได้ แต่การเงียบ การถอย หรือการลดความสนใจอย่างชัดเจน จะทำให้ผู้ชายรู้ตัวโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียวว่า ฉันไม่โอเค 8. ให้เขาคิดว่าเขาเป็นคนเลือก แม้เธอคือคนวางหมาก ในเกมรัก เธอไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นคนจัดกระดาน เธอทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนเริ่มก่อน เขาเป็นคนจีบ เขาเป็นคนรุก แต่จริง ๆ แล้ว เธอวางจังหวะคำพูด สายตา และพฤติกรรมไว้หมดแล้ว 9. ไม่สนใจเขาแบบตั้งใจเพื่อทดสอบปฏิกิริยา เธอรู้ว่าใครจริงใจกับเธอหรือไม่ โดยการถอยกลับ และดูว่าเขาจะเดินเข้าหาหรือเงียบหายไป เธอใช้การเมินเบาๆ เป็นการวัดความพยายามของอีกฝ่าย 10. ใช้ความนิ่งเป็นอาวุธเมื่อเจอปัญหา แทนที่จะโวยวายหรืออารมณ์ขึ้น ผู้หญิงฉลาดจะนิ่ง และใช้ความเย็นสยบความร้อน เธอรู้ว่าการโต้เถียงมีแต่เสียประโยชน์ เธอใช้ความนิ่งให้อีกฝ่ายรู้สึกผิด จนกลับมาง้อ 11. ไม่ให้ทุกอย่าง แต่ให้พอดีจนเขาติด เธอไม่ให้ร่างกาย ไม่ให้ความรักแบบสุดตัวในทันที แต่ให้พอให้เขารู้สึกดี ให้พอให้เขาอยากได้อีก ไม่ใช่เพราะเธอเล่นเกม แต่เพราะเธอรู้คุณค่าของตัวเอง และให้ในระดับที่คนจะไม่มองข้าม 12. เป็นได้ทั้งเพื่อน คนรักและคู่คิด สุดท้าย เธอไม่ทำตัวเป็นเจ้าหญิงที่ต้องให้ตามใจ แต่เป็นคนที่ฟังความคิด สนับสนุนในสิ่งที่เขาทำ เข้าใจว่าเขาต้องการพักหรืออยากไปให้สุด เธออยู่ตรงนั้นแบบไม่รบกวน แต่มีกำลังใจให้เสมอ บทสงท้าย โลกยุคนี้ไม่ได้เป็นของคนที่เสียงดังที่สุด แต่เป็นของคนที่เข้าใจเกมเงียบที่สุด ผู้หญิงที่ฉลาดไม่ใช่ผู้หญิงที่รู้ทุกอย่าง แต่เป็นผู้หญิงที่รู้ว่าอะไรควรทำ เมื่อไหร่ควรพูด และจะวางตัวอย่างไร ให้คนที่อยู่ตรงหน้าเห็นคุณค่า โดยไม่ต้องพยายาม จิตวิทยาไม่ใช่เรื่องของการหลอกลวง แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ และการควบคุมอารมณ์อย่างมีศิลปะ ใครใช้เป็นคือคนที่ครองเกมความรู้สึกแบบนิ่มๆ แต่ทรงพลัง เพราะเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คนพูดถึงทันทีที่เจอ แต่มันคือสิ่งที่ฝังอยู่ในใจ จนลืมเธอไม่ได้ไปตลอด